ครับจากนี้ไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาครับพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพรครับ เชิญตั้งใจรับพรครับ วันนี้เป็นวัน พิเศษนะผมอยากจะประกาศว่าเป็นวันพิเศษเชิญตั้งใจกรวดน้ำรับพรให้ดีครับ
ยะถา วาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
22 ว่างไหม
ครับ
22จะไปหล่อพระที่ชนแดนไปด้วยกันป่ะ
ครับผม
ไปถ่ายหน่อยนะ
ครับผม
ได้
สาธุ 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 พิธีพุทธาภิเษกพระพุทธนวราตรีโลกนาถศาสดาพระราหูพิทักษ์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ในลำดับสุดท้ายนะครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกันที่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับตรงที่ ปรำด้านหน้านะครับก็หลังจากนั้นก็จะได้รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ห้องพุทธศาสนสถาน ข้าราชการกำลังพลของกระทรวงกลาโหมนี่จะรู้จักกันดีว่าเป็นโบสถ์ประจำกระทรวงกลาโหม คือห้องพุทธศาสนสถานประจำกระทรวงกลาโหม มีองค์พระพุทธปฏิมาประธานของพุทธศาสนสถานประจำกระทรวงกลาโหมก็คือพระพุทธ โลกนาถศาสดากลาโหมพิทักษ์ เนื่องในโอกาส 103 ปี ในการที่สายวิทยาการอนุศาสนาจารย์ไทย ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ จึงได้จัดสร้าง พระพุทธนวราชตรีโลกนาถศาสดากลาโหมพิทักษ์จำลอง ขนาดต่างๆ 9 นิ้ว 7 นิ้ว 5 นิ้ว ตลอดทั้งพระกริ่งเหรียญ และเหรียญนั้นด้านหลังเป็นเจ้าพ่อหอจอง อินทคีรีเจ้าพ่อหอจอง ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรม คุณพระคุณเจ้าคุณ พระศรีพัฒโรดมเจ้าคุณ9 ประโยคพระมหาเถระเลขาคณะคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เมตตาเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีในวันนี้ กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมคุณพระคุณเจ้าคุณ พระภาวนาพระอาจารย์
ได้แล้วได้แล้ว
ต่อทั้งพระมหาเถระ พระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมผู้ทรงวิทยาคุณนั่งปกอธิษฐานจิต
ได้ครับบอกก็เลย ครับผม
ตลอดทั้ง พระมหาเถระพระสวะ10 รูป ในการเจริญพระพุทธมนต์พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ได้แล้วนะ
และสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษก
บอกก็ได้เลยได้แล้ว
ในขณะที่พระเกจิคณาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิต ครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ประกอบพิธีในการเททองนะครับทางมณฑลพิธีทางด้านล่างนะครับ นี้ เป็นมหาบุญมหากุศลมหามงคล อนุญาตตั้งเสียงจากภายในอุโบสถและไปยังทางด้านล่างนะครับมณฑลพิธี
ขอบคุณน้องพันเอก ปฐมพล ธีรพิทักษ์ รองผู้อำนวยการกองศาสนาจารย์กองกรมสมเด็จพระกระทรวงกลาโหม ซึ่ง ทำหน้าที่ ประชาสัมพันธ์พิธีการภายในอุโบสถ เสร็จสิ้นแล้ว ด้วยการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ของพี่น้องอนุศาสนาจารย์ของกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหม ก็คือ เป็นใน หน่วยงาน ได้ไปอยู่กระทรวงกลาโหม 2 ปี ได้เป็นนายพล เพราะกระทรวงกลาโหม เป็นกองบัญชาการ ด้านความมั่นคงสูงสุด ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกว่า กองการกลาโหม เพราะฉะนั้นพระพุทธนวราชตรีโลกนาถศาสดากลาโหมพิทักษ์ จึงเป็นพระที่สำคัญ วันนี้ คนที่มา ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เทวดาจัดสรร
ขอชั้นหมาก ชั้นหมากหมดยังไม่รู้ขอผมหน่อย
ธรรมะจัดมาเทวดา จัดสรร โดยเฉพาะฝ่ายทหาร
ครับ
ฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายตำรวจ ท่านนายก
ครับได้ชั้นหมาก
องค์การบริหารส่วนตำบล
ชั้นหมากจากพ่อปู่
ท่าน รองผู้กำกับ พันตำรวจเอกบุญชนพัฒน์สกุลจารุมันคา
ทำในโบสถ์
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจ
เททองไปด้วยเลยก็ได้
นี่ว่าที่นายพล
แต่ท่านไม่เอาแยกจะได้ศักดิ์สิทธิ์
มางานนี้แล้วเดือนตุลาปีเป็นนายพลด้วยกัน
บัดนี้พร้อมแล้วจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วจะได้ประกอบพิธีเททองต่อเนื่องเลย ขอเรียนเชิญ ผู้แทนท่านเจ้ากรมเสมียนตรา ผู้ได้รับ มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ แทนเจ้ากรมเสมียนตรา ท่านพลโท สามารถโพธิ
ท่านสังเกตดูนะครับ บรรยากาศร่มเย็นร่มรื่น นะฮะบรรยากาศเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ บัดนี้ ท่านพันเอกประสงค์สินทองผู้อำนวยการ จะเข้าไปเชิญประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสณแท่นพิธีครับ นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าเมืองพระเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าวาด ท่านเจ้าคุณพระ ภาวนามังคลาจารย์ กับพระเดียงอาราธนาพ่อปู่ฤาษีเกศแก้ว หลวงปู่โต ท่านนายก ท่านมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาทุกคนที่สะดวกนะครับ
แบบล่มลมตกเรามาหล่อพระด้วยกัน เรียนเชิญคุณปรมี คุณปาจลีนะฮะ ฝ่ายในของอนุศาสตร์ แล้วก็คุณนายของท่านผอ.เกรียงไกร คณะอุบาสกอุบาสิกาครับ รอเลิกรอยามก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง ที่ยืนกันอยู่นะครับในพลประมาณ10 คน แล้วก็ที่จะเป็นนายพลกันอีกประมาณ 6-7 คน นะ แล้วก็มหาเศรษฐี ผู้มีทรัพย์มากมาย
ยันโต
อีกเป็นจำนวนมาก
โพ ธิยาโม เลสกยา นังนันติวัตโน เอ วังตวังวิจโย โห หิจยันตุจยมังคะเลอปะลาชิตปัลลังเก เส เส ปะตวิโป คะเลอภิเส เก ตะพะพุทธา นังอากา ปะโต ปะโม เอ สุนาคา ตุมังพลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโห โต จตุเย ทังพัมมจาเลสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา กินังปทากินังมโน กัมมังปะ ทิเตปทา กินาปทา นานิกาต วัน ละพันตาเท ป ทากิเนจยันโต โพ ยาโมเล สกยา นัน ติวัฏโน เอ วัง วังเวชโย โห หิจยันตุจยมังคะเลอปลาจิตตปัลลังเก เต เส ปทวิโป คะเลอภิเส เก ตาภะพุทธา นัง คัปปัตโต ปะโม ทะเต สุนัข ตังสุมังคลังสุปปา ตังสุโหติตังสุขันโนสุโม โต จตุเย ทางธรรมจาเลสุปทา ขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปทาขินังมโน กรรมังปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวะนรพันต เต ป ทาขิเนจยันโต โพธิ เลส นังนันทิวัต ตะวะวิชโย จยาตุจยมังคะเลอปะลาจิตาปัลลังเก ติเสปตะวิโป คะเลอภิเส เก ตาปะโพ ธานังอากา ปัตโตปะโม ตเต สุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โตจตุเย ทางธรรมจาเลสุปทา ขินังกายกรรมังวาจา ปทา ขินังปทา ขินังมโนกัมมังปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกาต วันทลพันต เท ป ทาขิเน
ใครอยากได้บุญเยอะๆสาธุเสียงดังๆพร้อมๆกัน3 ครั้ง 1 2 3 สา ธุ สา ธุ สาธุ สาธุแบบอินเดีย นะ ประเทศไทยสาธุไม่ก็ท่าสาธุสั้น นะต่อไปนี้ไปงานทำบุญที่ไหนสาธุยาวๆนะบางคนเนี่ยสาธุโอ้ยอย่างกับไหว้นักมวยไหว้พระพุทธเจ้าไหว้เทวดาต้องสาธุยาวๆอายุจะได้ยืนยาว นะทรัพย์สินเงินทองจะได้มากมาย สาธุยาวๆนี่สาธุยาวๆเหมือนท่านนายกนรินทร์นี่ เห็นว่าท่านนายกเนี่ยบูชาพระไปต้อง50 องค์เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะ อ้าวมาประเคนไทยธรรมพระ นะ ขอให้พวกเรา ตั้งใจ อุทิศบุญกุศล จากการทำบุญใหญ่นี้ แก่เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา รักษากระทรวงกลาโหม รักษาวัดวรราชาธินัดดามาส ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกแผ่นดินทุกรัชกาล ทุกราชอาณาจักร จงได้อนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด เดี๋ยวท่านกลับไปจะรู้ว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ แล้วขออนุโมทนา ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรวราลังการนุ่นยืนอยู่นุ่น องค์เล็กๆแต่บารมีมากองค์นี้นะสนองงานหลวงพ่อสมเด็จ ความจริงท่านบอกอาจารย์อย่าพูดอะไรมากไม่ได้ไม่พูดไม่ได้แล้วถ้าไม่พูด อยู่กับไมค์แล้วต้องพูด คนดีต้องยกย่องคนทำงานต้องยกย่อง เหมือนหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนามังคลาจารย์เนี่ยต้องยกย่อง ประสงค์โชคดีเหลือเกิน ได้รับบารมีของหลวงพ่อ ครับวันนี้พิธีการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาพี่น้องอนุศาสนาจารย์กองทัพไทยทุกคนกระทรวงกลาโหมทุกท่าน เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรแล้ว รับพรแล้วก็ไปรับพระ รับพรแล้วก็ไปรับพระ โดยเฉพาะพวกนายพลเนี่ย ตั้งแต่ท่านนายพลสามารถไปจนถึงนายพลสมพงษ์ นายพลสุรินทร์ อ้าวนิมนต์หลวงพ่อ อนุโมทนาครับ
ประเคนไทยทำหลวงปู่หน่อยไม่ได้มาแล้ว บุญมาถึงแล้วเนี่ย